สรุปประเด็นโจณัฐวุฒิกับการแยกทางบริษัท UPR Vision โดยมีการตั้งโต๊ะแถลงเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาณสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรานะครับ คลิปนี้เป็นสรุปโดยเพจ MGR sport นะครับทางเพจ Facebook หนึ่ง UPR ผลิตเสื้อทั้งหมดกี่ตัวไม่มีการบอกนี่คือสิ่งที่โจจะสื่อ สอง ไม่มีการส่งเอกสารแจกแจงในระหว่างสัญญาขายเสื้อ สาม เดือนตามวันเวลาที่ตกลงกันไว้ โจก็บอกว่าเขาไม่ทำตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ในข้อที่สอง ข้อที่สาม เอกสารที่บอกว่าขายเสื้อได้กี่ตัวนั้นพิมพ์ขึ้นมาไม่ใช่หลักฐานการขายเช่นสลิปโอนเงินไม่ได้แจ้งหลักฐานการขายนะครับ สี่ การแจ้งยอดขายเสื้อแต่ละเดือนยอดไม่ตรงกัน สามร้อยห้าสิบ ตัวบ้าง สองร้อยหกสิบแปด ตัวบ้าง ห้า UPR อ้างว่าเป็นการโอนค่าขายเสื้อเข้าบัญชีส่วนตัวเลยไม่สะดวกเปิดให้โจดู หก วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาที่ผ่านมาหลังโพสต์เรื่องลงโซเชียล UPR โอนค่าเสื้อ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท คือการขายเสื้อ สามร้อยหกสิบแปด ตัวมาแล้ว แต่ยังคงไม่มีเอกสาร เจ็ด ส่วนเรื่องจ้างงาน UPR เรียก สองแสน บาท แต่บอกโจว่าลูกค้าจ้าง เจ็ดหมื่นห้าพัน สัญญาก็ไม่ได้ดู แปด ในสัญญาไม่ระบุเกี่ยวกับค่าดำเนินการใดๆตามที่ UPR บอกว่านำไปใช้เป็นค่าดำเนินการ เก้า วันก่อนมานั่งแถลงโอนทุกอย่างทั้งค่าเสื้อและค่าที่ลูกค้าคือพ่อเจจ้างงานแต่เรื่องมันแดงขึ้นมาแล้ว สิบ โป๊ะแตกมีงานกับ เอส เค เกษตรค่าจ้าง UPR บอกได้ หนึ่งหมื่นสามพัน แต่จริงๆคือค่างานทั้งหมด สี่หมื่น บาท สิบเอ็ด UPR สารภาพเองและพยายามแก้ไขภายหลังที่มีเรื่องแล้วโอนมาเพิ่ม หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทค่างาน เอส เค เกษตร นี่คือที่เขาสรุปมาให้นะครับจาก MGR sport นะ เป็นไงบ้างครับ ส่วนทางทางของตัวเองก็จะแถลงข่าวเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เชิญให้นักข่าวมาแล้วนะครับ ว่าจะทำการแถลงข่าวแล้วก็มีความเคลื่อนไหว ก็มีความเคลื่อนไหวเรื่องอื่นนะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโจมากนักนะครับ ก็เคลื่อนไหวปกป้องตัวเองเรื่องที่มีคนเอาตัวเองนะครับ ไปใช้ในทางเสียหายหายบ้าง หรือว่าการที่เป็นการโจมตีโดยตรงโดยที่ไม่ได้ฟังความสองข้างบ้างนะครับ แต่นี่คือสรุปนะครับ เราสรุปมาให้แล้วนะครับ เป็นสรุปของเพจนะครับ ที่เรานำมาบอกกัน แล้วก็แฟนมวยครับ นี่คือข่าวที่นำมาฝากกัน เจอกันคลิปต่อไปอัปเดตความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ครับ ระหว่างโจกับบริษัท UPR Vision ครับ
ต้องชัดเจนผมไม่ได้ไปเขียนแค่ด่าว่าใครอยู่แล้วแต่ว่าเออผมขอตามสัญญาเท่านั้นเองคือคุณได้ตกลงด้วยนะไม่ใช่ผมตกลงคนเดียวคุณได้ตกลงก็ทำตามสิ่งที่คุณบอก ขอให้คุณทำตามสิ่งที่คุณบอกเท่านั้นเอง
แล้วถึงวันนี้นี่คิดว่ามีทางเลือกให้เราเลือกเดินกี่ทางครับกับ
อยู่อยู่ที่เขาด้วยครับอย่างที่ผมขอเรื่องเสื้อเขาขอเอกสารมา ก็ขอให้เขาทำตามถ้าเขาทำตามปั๊บมันก็จบไปเลยง่าย
จบในที่นี้หมายถึงยังไงครับ
ๆก็แยกย้ายครับไม่ได้ฟ้องไม่ได้อะไรในมุมของความเป็นคนนะแต่ว่าถ้าเขาไม่จบไม่อะไรก็ ก็ว่ากันไปอีกทีแต่ผมก็ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ด้วยว่าผู้ใหญ่จะว่าไงบ้างผมก็มีผู้ใหญ่ดูแล
อ๋อครับ แต่สรุปแล้วเดินด้วยกันไม่ได้แน่